เมืองไทยใหญ่อุดมดินดีสมเป็นนาสวน เพื่อนรักเราชักชวนต้องช่วยกันมุ่งหมั่นทำ
ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นพิภพนี้มีอยู่จำกัด ในขณะที่ประชากรของโลกนั้นเพิ่มจำนวนอย่างมากมายและรวดเร็ว ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเกิดขาดแคลนและทำให้การดำเนินชีวิตในโลกนี้ลำบากขึ้นทุกวัน
จากพระราชดำรัสในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ แสดงให้เห็นถึงพระราชหฤทัยห่วงใยที่ทรงมีต่อปัญหาความลดน้อยลงของทรัพยากรธรรมชาติ ขณะเดียวกัน การที่ทรงสัมผัสและทรงรับรู้ถึงความอดอยากยากไร้ของประชาชน นับเป็นแรงผลักดันให้ทรงทุ่มเทพระวรกายทรงงานหนักเพื่อสร้างความสมบูรณ์ให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทยตลอดมา ความรักในธรรมชาติที่เกิดขึ้นในพระราชหฤทัยตั้งแต่ทรงพระเยาว์ เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ทรงมุ่งมั่นอนุรักษ์ป่าไม้และสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ด้วยทรงประจักษ์ชัดว่าป่าและธรรมชาติแท้จริงแล้วคือบทเริ่มต้นแห่งการก่อเกิดความบริบูรณ์ของแผ่นดินและสรรพชีวิต ทรงวางแนวพระราชดำริในการพลิกฟื้นแผ่นดินระแหงให้กลับเป็นป่าสร้างคุณประโยชน์ควบคู่กับการปลุกจิตสำนึกให้ผู้คนเห็นคุณค่าของผืนป่าเปลี่ยนจากผู้ทำลายมาเป็นผู้พิทักษ์ นี่คือโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ห้วยย่าไซอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย เดิมเป็นผืนป่าที่ชาวไทยภูเขาเผ่าอาคาเคยใช้เป็นถิ่นทำกิน จนกลายเป็นผืนดินเสื่อมโทรมถูกทิ้งรกร้าง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงช่วยเหลือด้วยการพระราชทานพระราชดำริในการจัดตั้งหมู่บ้านลักษณะบ้านเล็กในป่าใหญ่ขึ้นในปี 2542 พื้นที่จำนวน 15,000 ไร่ได้จัดแบ่งเป็นที่อยู่อาศัยและที่ทำกินแก่ราษฎร 21 ครอบครัวรวมกว่า 90 ชีวิต ให้ดำรงชีพด้วยการทำเกษตรกรรมแผนใหม่อย่างถูกวิธี รวมทั้งฝึกงานศิลปาชีพเป็นรายได้เสริม
เมื่อที่เข้ามาอยู่ที่นี่ครับ ก็ มันมีที่อยู่ที่ทำกินไร่ลาก็มีหมดเนี่ยเป็นของตัวเองทั้งนั้นเนี่ยครับไม่ได้เช่าของเขาเนี่ยแล้วก็ลงทุนไปปลูกข้าวมีข้าวกินก็เราก็ไปปลูกสวนกาแฟ เดี๋ยวเกิดผลผลิตกาแฟไล่มาก็เราก็เอาไอ้กาแฟนี่ไปขาย